เขาผ่านมาตรฐานระดับสากลมาเยอะแยะมากมายครับ มาตรฐาน อเมริกานะครับเป็นมาตรฐานของผู้ผลิตอะไหล่รถยนต์นะที่จะนำเข้าไปจำหน่ายในประเทศอเมริกา ซึ่งในประเทศไทยครับมีเขาเจ้าเดียวครับที่ผ่านมาตรฐานนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา นี่นะครับแล้วก็การ test เบรกของเราวันนี้นะครับ เราจำลองให้เหมือนจริงนะครับ เพราะปกติเนี่ยรถพี่เขาจะมีผู้โดยสารนั่งอยู่ประมาณสิบคนนะครับ วันนี้เราก็พยายามเตรียมทีมงานมาให้เยอะที่สุดนะครับนี่ เราพยายามเตรียมทีมงานมา สวัสดีครับ ผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่ที่ร้านของเราครับที่ เอ็ม อาร์ กาลาดตลาดนัดเรือบินครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการรีวิวหลอดไฟไปนะครับแล้วเราบอกทิ้งท้ายไปนะว่าสำหรับใครอยากจะส่งอะไรมาให้เรารีวิวนะครับให้ส่งมาวันนี้ครับมีของมาให้เรารีวิวกันอีกแล้วครับซึ่งวันนี้ครับเราจะรีวิวกับเจ้ารถคันนี้ครับนี่นะครับส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ แล้วสินค้าที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ครับเป็นตัวนี้เลยครับผ้าเบรก MKC ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวนี้นะครับเขาผ่านมาตรฐานระดับสากลมาเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาตรฐาน ที เอส หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ซึ่งมาตรฐานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นมาตรฐานที่ผู้ผลิตอะไหล่รถยนต์ค่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Isuzu นะครับเขาต้องใช้กันรวมถึงนี่เลยผ่านมาตรฐาน อเมริกาด้วยเป็นมาตรฐานของผู้ผลิตอะไหล่รถยนต์นะครับที่จะนำเข้าไปจำหน่ายในประเทศอเมริกาซึ่งในประเทศไทยครับมีเขาเจ้าเดียวครับที่ผ่านมาตรฐานนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาและสำหรับผ้าเบรกตัว MKC มีทั้งหมดสามรุ่น รุ่นแรกจะเป็นรุ่นนี้ก่อนเลยเป็น Power Stop ใช้กับรถเก๋งนะครับ Eco Car รถกระบะที่ไม่ได้บรรทุกหนักมากซึ่งตัวนี้นะครับราคาเนี่ยจะค่อนข้างจับต้องได้นะครับราคาไม่สูงมากเนื้อผ้าเบรกของเขาเนี่ยจะเป็น semi metallic จะประกอบไปด้วยผงคาร์บอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผงโลหะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบบดละเอียดยิบเลยในการบดละเอียดยิบนะครับทำให้เวลาเบรกแล้วเนี่ยไม่กินจานจะมีความฝืดนะครับที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ระยะเบรกเนี่ยสั้นลงในการทนความร้อนของเขาตัวนี้ทนได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ องศาแล้วก็ระยะการใช้งานเนี่ยมากกว่า สามหมื่น กิโลเมตรส่วนตัวที่สองครับเป็นตัวที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับแล้วก็ test กับรถตู้ที่เราเตรียมมาตัวนี้เนี่ยเป็น MKC Premium เหมาะกับรถที่มีการบรรทุกหนักอย่างเช่นรถกระบะคอกรถตู้นะครับรถที่ต้องการขึ้นลงเขาบ่อยๆสำหรับตัวนี้นะครับตัวเนื้อเบรกของเขาเนี่ยเป็น low metallic low metallic เนี่ยก็คือมีการลดในส่วนของตัวโลหะลดลงแล้วก็เพิ่มสาร friction มากขึ้นทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยมีมากขึ้นทนความร้อนได้มากถึง ห้าร้อยห้าสิบ องศาแล้วก็อายุการใช้งานของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรแล้วนอกเหนือจากสองตัวนี้ครับเขายังมีตัวท็อปเขาอีกหนึ่งตัวนะครับวันนี้ไม่ได้มีมาเป็นกล่องสีฟ้าตัวท็อปเนี่ยเป็นรุ่น Super Titanium รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นพรีเมียมของเขาเลยเหมาะกับรถที่บรรทุกหนักนะครับหรือว่าหนักมากๆเลยย้ำว่าหนักมากๆนะครับอย่างเช่นรถกระบะคอกที่บรรทุก สี่ถึงห้า ตันรวมถึงรถ SUV นะครับที่ใช้สมรรถนะสูงๆนะครับเป็นรถ SUV พรีเมียมนะใครที่ชอบขับด้วยความเร็วครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยหก หกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆ ตัวเนื้อของเขานะครับเป็นเนื้อเซรามิกแท้นะครับตัวเนื้อผ้าเบรกจะเป็นสีเทาเลย ทนอุณหภูมิได้ถึง หกร้อยห้าสิบ องศา ระยะการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ถือว่าใช้ได้ยาวนานมาก ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้ครับเขาจะมีจุดเด่นของเขาก็คือมีแผ่นชิมซับเสียงที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มีในทุกรุ่นเลย แผ่นชิมซับเสียงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการซับเสียงครับทำให้เวลาเราไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องของเสียงรบกวนนะครับจะทำให้ลดลงไปเยอะเลย ก็ได้ฟังสรรพคุณของเบรก เค เอ็ม ซี ทั้ง สาม รุ่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของรถด้วยครับ ว่าเขาใช้งานประมาณไหนนะครับ แล้วก็ไปรีวิวรถเขาแบบคร่าวๆกันด้วย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ ผมเบนซ์รถตู้ครับ
ครับพี่เบนซ์นะครับ พี่เบนซ์ขับรถตู้มานานยัง
เจ็ดแปดปีแล้วครับผม
เออเจ็ดแปดปีแล้วจริงๆอ่ะผมรู้จักพี่เบนซ์มานานแล้วเพราะเมื่อก่อนผมก็วิ่งรถตู้เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่รถตู้พี่เบนซ์เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าพี่เขาวิ่งมา เจ็ดแปด ปีแต่รถเขาเนี่ยสภาพดูใหม่มากๆนะครับแล้วที่สำคัญคือทรงสวยมากๆนะครับคันนี้มีการจัดทรงมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จริงๆตัวนี้เป็นปีอะไรพี่
ตัวนี้เป็นปีศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดก็คือเกือบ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 รุ่นแรกเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วหน้าเนี่ยมีการแปลงป่ะพี่ตัวนี้
มีการแปลงครับ หน้าเดิมไม่ใช่หน้าตัวนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้คือหน้าตัวล่าสุด
อ่าเป็นโฉมสุดท้าย
โฉมสุดท้ายครับ
ของคอมพิวเตอร์ตัวนี้
ใช่ มาเรียบร้อยครับ
คันนี้ทำอะไรบ้างพี่
ล้อ ที อี สิบแปด ครับ แล้วก็จัดทรงช่วงล่าง
ครับ
เซ็ตช่วงล่างครับ
อ่านี่จริงๆรถตู้หลายๆคันพอเวลาวิ่งทางไกลหรือว่าบางทีวิ่งทัวร์วิ่งต่างจังหวัดอะไรเงี้ยต้องมีการทำช่วงล่างเนาะเพื่อให้ช่วงล่างเนี่ยมันเกาะถนนมากขึ้นคันนี้มีการเซ็ตมาเรียบร้อย
ครับ ใช่ครับ
fitment แบบสวยมากเลยนะเป็นล้อขอบสิบแปดแล้วในเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้ทำอะไรไหม
ครับ เปลี่ยนท่อนตรง สามพัน ครับ
อ่าเปลี่ยนท่อนตรงท่อนตรงสามพันใช่ไหมปกติพื้นฐานของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง
หนึ่งเคดี ครับ
สองพันห้าร้อย
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เรามีการเปลี่ยนท่อนตรง สามพัน
ใช่ครับ
แล้วเรื่องเรื่องระบบไล่ข้างทำอะไรบ้างพี่
ก็มีเทอร์โบ มีปั๊มครับเทอร์โบเป็นของ
อ่า
เอส เค เอส ศรีโกษะครับปากสี่สิบหก
ครับ โอ้โหนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะเพราะว่าช่วงล่างก็ทำเครื่องยนต์ก็ทำ
ครับผม
นะครับแล้วอย่างปกติเวลาเราใช้รับคนงานพี่เราใช้คนงานนั่งประมาณกี่คน
เก้าคนถึงสิบคนครับ
เก้าถึงสิบคนก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี เจ็ดร้อย แปดร้อย โลนะ
ใช่ครับ
คนหนึ่งก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลเนี่ยต้องมีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเออนี่คือทรงสวยมากเดี๋ยวดูภายในกันดีกว่าภายในเพื่อรับผู้โดยสารที่เป็นเขาเรียกอะไรนะระดับออฟฟิศใช่ไหม
ใช่ครับ รถออฟฟิศ
นี่ภายในก็จะเป็นแนว วี ไอ พี นะครับนี่เบาะเป็นเบาะใหญ่มากอันนี้ข้างหลังก็คือจะเป็นสามแถว
ใช่ครับ
เก้าที่นั่งนะครับแล้วก็จะมีข้างหน้าอีกหนึ่งคนช่วงนี้โควิดเขาจะมีมาตรการเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือดูแลตัวเราเองด้วยใช่ไหม
ใช่ ป้องกันตัวเราเองด้วย
<laughs> อันนี้เขาเขาให้ให้เราติดทุกคนเลยปะทุกคันปะ
ทุกคันครับ ทุกคันที่วิ่งโรงงานครับ
อ๋อโหพี่เขาดูแลรถดีมากนะขนาดรถนี่คันนี้อยู่กับเรามาเจ็ดปีใช่ไหม
ใช่ครับ
สภาพยังใหม่ยังสวยมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการติดตั้งระบบเบรกกัน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ test ไปแล้วเนี่ย feeling จะเป็นยังไงนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปติดตามกันครับ นี่นะครับแล้วก็การ test เบรกของเราวันนี้นะครับเราจำลองให้เหมือนจริงนะครับเพราะปกติเนี่ยรถพี่เขาจะมีผู้โดยสารนั่งอยู่ประมาณสิบคนนะครับวันนี้เราก็พยายามเตรียมทีมงานมาให้เยอะที่สุดนะครับนี่ เราพยายามเตรียมทีมงานมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเราจะให้ทุกคนขึ้นไปนั่งในรถนะครับเพื่อจำลองการใช้งานจริงนะครับโอเคพี่ขึ้นรถครับ เจอครับพี่เบนซ์ เป็นไงบ้างครับตะกี้ที่ไป test เบรกมา
หัวทิ่มครับ
หัวทิ่ม
โยก
โยกเลยฮะ
ครับ
เบรกดีไหมพี่
ดีดีครับดีครับ
ดีมากเลยครับ
นี่ครับนี่เป็นไงใช้จริงต้องบรรทุกจริงด้วย ก็ทำการ test ไปเรียบร้อยเป็นไงบ้างพี่ feeling
เบรกนิ่มเท้านะครับ นิ่มเท้า
ครับ
นุ่มระยะเบรกสั้นลงกว่าเดิมเยอะเลยครับ เสียงเงียบ
อ่า
เงียบไม่มีเสียงเลยครับ
ครับซึ่งทีแรกปัญหาของพี่เขาอ่ะก็คือเขาเรียกอะไรมันมันลื่น
ใช่ครับ มันลื่น
ถูกไหมแล้วก็เห็นบอกว่ามีเสียงด้วย
ใช่ครับ
อ่ารอบนี้คือนุ่มเท้าแล้วก็เงียบด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้โอเคขึ้น
โอเคครับ นุ่มเท้าเลยครับ
นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าผ้าเบรกตัวพรีเมียมเนี่ยนะครับเป็นผ้าเบรกที่เหมาะกับรถตู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นรถบรรทุกหนักนะครับสองตันสามตันอะไรอย่างนี้นะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีช่องทางในการจำหน่ายนะไม่ว่าจะเป็นขายปลีกนะครับแล้วก็ขายส่งนะครับสำหรับช่องทางการขายส่งนะไม่ว่าจะเป็นร้านเป็นอู่หรือว่าเป็นศูนย์บริการนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็จะมี ไลน์ แอดให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อปลีกนะครับติดต่อทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับช่องทางออนไลน์เขาจะมีทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada บี วี เจ Auto Parts นะครับสามารถที่จะ search หาเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็มี ไลน์ แอดนะครับเป็น แอท บี วี เจ Auto Parts นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวผ้าเบรก
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสำหรับคลิปต่อไปนะมีใครส่งอะไรมาอีกนะเดี๋ยวเราจะจัดการรีวิวให้อีกครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบนซ์มาก
ครับ
นะครับที่มาช่วยรีวิวให้เรานะมาช่วย test กับเรานะครับไว้สำหรับคลิปต่อไปถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวเราจะเอาเก็บมาฝากอีกครับถ้าเกิดว่ามีอะไรเกี่ยวกับรถตู้เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนพี่เบนซ์อีก
ได้ครับ
นะครับโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ